ำหรับ flint เนาะพี่จะเอาไปทำ เชื้อเพลิงนะฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้เขาในการเราจะฆ่าตัวนี้ไปเลเวลมันน้อยนี่แน่นี่แน่จัดการ อืม เอ้าเอ้า อ๋อมันไดโนเสาร์ของคนอื่นนี่ว่าเขาจับไว้ลงมาฟาร์มมา ก็อาจเป็นไปได้นะฮะ
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดแบบพื้นฐานของพี่นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆไปฟาร์ม flint นะฮะ สำหรับ flint นะครับเป็นของที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจำเป็นเลยนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนาะ เฮ้ยสไปโนใครวะเนี่ย เฮ้ยสไปโนป่าว่ะ มันไม่มีเจ้าของนะเนี่ย จับได้เนี่ยเวลหกสิบเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่จับจะเวลน้อยเกินไปอือจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับ flint นะครับแล้วก็ประโยชน์ของมันเนาะก็ flint นะครับเราจะฟาร์มได้จากหินทั่วไปนะครับโดยใช้ pickaxe อันนี้นะฮะ ชึบชึบนี่เลยอันนี้เลย ชึบชึบ ชึบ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 อันนี้เลย ใช้อันนี้นะครับในการฟาร์มเนาะมันก็จะเป็นหินอันสีส้มๆนะครับแล้วก็ใช้เจ้าแองกิโลนะครับในการฟาร์มนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะใช้เจ้าแองกิโลในการฟาร์มเนาะ ก็ก่อนอื่นเราจะต้องหายานพาหนะนะครับในการ ลงไปฟาร์มก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เรียกอาเจนของพี่ก่อนสักครู่ เฮ้ย เดี๋ยว เอาเฮ้ย จิบหายละตกลงไปข้างล่างแล้ว ไล raptor แกจะตามมาไหมวะเนี่ยโอ้โหเวรกรรมเวรกรรม โอเคเดี๋ยวเราจะตามเจ้าอาเจนของพี่ลงไปนะ โอ้โหลงไปเกินไวเกิน ไปไหนวะนั่นน่ะ อือหือ ไปข้างล่างเลย เอื้อโดดทัน อือหือเกือบเกือบตกน้ำตาย เอาละเดี๋ยวเราจะฟาร์มเขานะครับโดยการใช้เจ้า แองกิโลตัวนี้นะฮะนั่นคือฟาร์มหินเนาะ ก็ปกติถ้าเกิดแองกิโลมันฟาร์มเหล็กมันก็จะได้เหล็กนะครับแต่อันนี้เราจะมาฟาร์มหินนะฮะ นี่เห็นปะหินสีส้มๆนะครับ ประโยชน์ของมันคือใช้ทำดินปืนได้นะฮะใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับใช้ craft ยาได้นะใช้ทำสีได้นะคือประโยชน์ของมันเยอะมากเลยนะครับอือ วันนี้พี่ก็เลยต้องการนะ จำนวนมากเลยนะครับสำหรับ flint เนาะพี่จะเอาไปทำ เชื้อเพลิงนะฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้เขาในการ อ่าเป็นเชื้อเพลิงให้กับตู้อบอาหารของเรานะครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นนะวันนี้เราก็จะมาฟาร์มกันนะฮะ อืมพี่ใช้เยอะอะน้องไหนจะเชื้อเพลิงในบ้านนะฮะสำหรับใส่ไฟนะ แล้วก็ไว้แบบอบอาหารอีกนะฮะแล้วก็ไปทำดินปืนอีกโอ้บอกเลยว่า ประโยชน์ของมันนี่แน่นๆกันเลยทีเดียวนะสำหรับฟินนะครับอย่ามองข้ามนะเป็นของที่ต้องบอกว่า แรกๆอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับแต่พอหลังๆอ่ะมันจำเป็นมากๆเลยนะ แล้วใช้จำนวนเยอะด้วยน้อง บอกเลยว่าใช้ไม่น้อยเลยนะฮะโคตรเยอะอ่ะอือ เยอะมาก ลองดิแถวนี้มีเยอะไหม คือถ้าหลักๆนะครับพี่ก็จะไปฟาร์มในน้ำเนาะ มันจะให้เยอะนะครับสำหรับฟินนะ เหตุผลที่ฟาร์มในน้ำเหรอเพราะว่าเจ้าเองกิโลนะครับเวลามันอยู่ในน้ำ น้องดูนะเห็นปะ มันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าอ่าอยู่บนบกนะครับค่อนข้างจะมากเลยนะเออนี่เลยตรงนี้เยอะน้อง ต่อให้น้ำหนักเขาเยอะนะครับแต่ว่าเวลาเขาอยู่ในน้ำอ่ะเออเขาจะ ค่อนข้างแบบคล่องแคล่วว่องว่องไวอ่ะไวมากเลยนะฮะ เห็นปะเห็นปะนี่เราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะเออฟาร์มไป ฟาร์มไป แฮปพีวี <laughs> ใครไว้แฮปพีวีเออนี่นะฮะเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะเห็นปะอยู่ในน้ำมันมันเดินไวอ่ะมันแบบเคลื่อนที่ได้เร็วมากนะครับแล้วก็สำหรับฟินนะฮะในน้ำก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะ พี่ก็เลยเลือกในการที่ลงมาฟาร์มในน้ำดีกว่านะเพราะว่ามันไม่เดินต้มเตี้ยมนะสำหรับเจ้าแองกิโลนะครับเวลามันอยู่ในน้ำแต่ตรงนั้นเหมือนเขาจะมีมีเหลืองกัน มีเหลืองกัน นี่เน่ เหมือน เจ้าเทเลเบิร์ดนะฮะ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งเจ้าแองกิโลเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่ damage ค่อนข้างแรงเลยนะเดี๋ยวเราแจมหน่อยแจมหน่อย อย่ามาทะเลาะกันแถวนี้ทีเดียวตายอืมจัดการ เจ้าสเตโกฮะอันนี้ basic basic นะแองกิโลพี่เลเวลไม่เยอะด้วยนะครับ แต่ว่าตบทีนี่แรงนะฮะนี่ขนาดแบบเห็นปะ โจมตีสองร้อยนี่ถือว่าแรงนะครับเออ damage พื้นๆเลย basic basic เลยนะครับเนี่ย basic เลยพี่บอกเลยเนี่ย อืม อืมเห็นปะ โจมตีแรงพี่บอกเลยแรงอะ่ะ ในบรรดาสัตว์กินพืชนี่ damage ของเขานี่ไม่เป็นสองรองใครนะสำหรับเจ้าแองกิโลนะ นี่ขนาดเลเวลน้อยๆนะครับตอนจับมาเห็นปะ ตบหน้าแหกด้วยหางหนามของเขานะโจมตีแรงมากน้องบอกเลยแรงจริง เอาละเราก็เดินทางไปฟาร์มต่อนะ ดูที่ได้เท่าไหร่นะพี่ต้องการสักสองสามพันน่ะอือสักสองสามพันก้อนเงี้ยอยู่ในน้ำนี่เราค่อนข้างที่จะแบบเดินทางแบบราบรื่นไง ถ้าบนบกนี่มันจะเดินแบบต้มเตี้ยมมากเลย ดังนั้นพี่ขออยู่ในน้ำอืมฟาร์มในน้ำนี่แหละปลอดภัย นี่แน่ นี่แน่ ปาบ ป๊าบอืมเราเป็นสัตว์สัตว์บก ที่เดินทางในน้ำได้แบบสุดยอดมากเลย ตัวนี้เวลเท่าไหร่โอ้โหเวลสิบนึกว่าเวลร้อยถ้าเวลร้อยนี่พี่จับเลยนะสำหรับเจ้าชาลีนะเพราะเรามีเบียร์อยู่แล้วนะครับได้สองพันยัง เฮ้ยได้สองพันพอดีโอเคอ่ะพอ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  หรือพี่ต้องการแค่สองพันเท่านั้นแหละ เอาละไป โอ้ยหนัก โอ้โหพี่ว่าอาเจนของพี่แบบรับน้ำหนักได้แบบโคตรตึงแล้วนะ โอ้โหเฮ้ย อือหือ เดี๋ยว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 ขอทายน้ำหนักก่อน โอ้โห โอ้โห ขอทิ้งของก่อน อือหืออือหือ อือหือ โคตรหนัก นี่อาน อานอันนี้พี่ไปเอามานะครับ <laughs> จากบ้านคนอื่นนะไดโนเสาร์เขาตายนะเจ้าเมกะทีเรียมนะฮะเออ เป็นไดโนเสาร์ใน dungeon นะครับ เจ้าของเขาปล่อยให้มันตายเนาะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้เข้ามานะ มันก็เลยตายนะพี่ก็เลยเออ เอามาใช้แทนนะฮะ <laughs> เออไปเก็บอานเขามาใช้นะครับ บอกเลยว่า มีประโยชน์นะเราก็มาใช้นะครับนี่เดี๋ยว เราเจ้าแองกิโลงเรามาวางก่อน นี่นะฮะเอาละแล้วก็เอาเจนเรามาหยุดตรงนี้ อยู่เฉยๆนะลูกโอ้โหแล้วพี่หนักอะไรวะ หนักอานแน่เลย ชัวร์ อานกับขนสัตว์นั่นไงว่าแหละ โอเคเดี๋ยวพี่เอาอานกับขนสัตว์เก็บก่อนน้องของพวกนี้พี่ได้มาจาก airdrop ทั้งหมดเลยนะ พวกอานเนี่ย นี่เอานี่มา เอานี่มา อ่าโอเคเดี๋ยวเอาพวกอานเก็บก่อน ติดตัวก็อานละยี่สิบโล <laughs> หนักเกิน โคตรหนัก เดี๋ยว ขอเก็บก่อน อ่าเก็บได้อีกสองชิ้น ก็เก็บอานไปเลยหนึ่งสอง โอเคแล้วก็ scope สามโอเค เฮ้ยส่วนที่เหลือ เดินไม่ออกแล้ว หนักขนนะฮะ ขนนี่เป็นอะไรที่โคตรหนักเลยนะขนสัตว์เนี่ย บอกเลยหนักจริงๆนะฮะ แล้วก็เอาหินมาด้วย นี่ ใส่ไป สำหรับพวกขนสัตว์นะฮะเราจะใส่ไว้ในนี้กับหินเนาะ นี่แล้วก็ สิ่งสำคัญเดี๋ยวเราจะเอาฟินนะครับเข้าไปเก็บในบ้านนะจะไปแปรรูปนะครับไหนเฮ้ชวบ ประโยชน์ของมันเยอะพี่ต้องการมามาเผาเหล็กนะหลักๆเลยอะ เพราะว่าเนี่ย สองพัน อันน้อง น่าจะได้สักประมาณ เท่าไหร่วะ สองพัน นี่ก็น่าจะได้ประมาณพันหนึ่งแล้วมั้งเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามันใช้เชื้อ ส่วนผสมเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวขอเอาเหล็กเก็บก่อน มันจะต้องใช้หินด้วยนะครับในการป่นออกมานะฮะให้เป็นฟินนะ หินแล้วก็มีเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเช็คก่อน ก็ จะได้ flint หนึ่งอันก็ใช้สองอัน เอ้ย เราได้เป็นพันเลยเนี่ย โอเคครับ ใส่หินไปเยอะๆเลย เนี่ยเราได้ หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะครับ ในการ ป่นนะฮะ รอบนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งแบ่งมันจะได้ไวขึ้น เรามีสองครกนี่ เออโถย เอามาครกละพันเนาะ มา ครกละพันไปเลย ป๊าบ ป่นไปเลยฮะ นี่ แล้วก็รอนะฮะ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับ ได้มาห้าสิบกว่าอันเนาะ ก็จะใช้ในการนี่เลย เผานะฮะ เอ้ย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือนี่น้อง พี่ต้องการนะครับ เอามาทำดินปืนด้วยนะ เพื่อใช้กับลูกซองของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกซอง sniper หรืออาวุธอะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรือว่าจะเป็นนี่ ชวบ ตู้อบอาหารนะฮะ เราก็จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับเจ้าผง spark powder นะฮะ อ่า เดี๋ยวดูดิ มีอะไรในนี้มั้ง ชึบ อืม ชึบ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 เออว่าจะจับบอนโต้นะครับ ยังไม่เจอเลเวลที่มันสูงๆเลย เพราะว่าอ่านที่พี่ได้มานี่ armor โคตรสูงเลย เดี๋ยวขอเก็บ เอา เลือดแมงกะพรุนเก็บไว้ในตัวเจ้าเจนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพี่ไปจับไดโนเสาร์ไง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อพี่ไปจับไดโนเสาร์เดี๋ยวไม่มีเลือดแมงกะพรุนเนาะ เราก็จะใส่ไว้ในนี้นะ ฟ้าบ โอ้โหหนัง พี่รู้แล้วมันหนักอะไรตัวพี่อ่ะ มันหนักหนัง ดูดิ โอ้โหหนังกับคิตตินเยอะแยะมากมาย เออ ลืมไปเลยเนี่ย แล้วก็มีรังผึ้งอีกนะ ยังไม่ได้เอาไปติดที่ต้นไม้นะ เพราะว่าช่วงนี้ยังวางทรัพยากรไม่ได้นะฮะ ก็มาดูกันนะฮะว่า ผงเป็นไงบ้าง ว้าว ได้มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวพี่ stop ไปก่อน เราจะ ผสมดินปืนไปด้วย อ่ะ โอเค เราค่อย กดทำใหม่นี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับผง spark powder นะ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาส่วนนี้มาใส่นี่ นี่น้อง เท่านี้ก็ ยาวๆกันไปนะฮะในการ ผงนะ ในการแบบทำนั่นนะ อ่า ส่วนอันนี้เหล็กนะครับ พี่ก็มีเอ่อเกือบหมื่นชิ้นเลยนะสำหรับเหล็กนะฮะ ก็จะใช้ผง spark powder นะครับ ในการเป็นเชื้อเพลิงเนาะ อันนี้คือพี่ไม่รีบ ไม่รีบฟาร์มนะฮะ หมายถึง เหล็กนะครับ ไม่รีบเผาเนาะ พี่ก็เลยเผาแค่เตาเดียวนะ ความจริงถ้าเกิดพี่รีบก็เผาสองเตาได้นะฮะ แต่ว่าพี่ไม่รีบไง ก็เลยเผาทีละเตาก็พอเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รีบใช้นะครับสำหรับเหล็กเนาะ ก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็คือในการแบบซ่อมอาวุธอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวพี่ขอซ่อมหอกก่อนพูดถึงอาวุธ หอกนี่พี่บอกเลย damage ของพี่อยู่ที่อ่าสามร้อยสิบสามนะครับ แล้วก็ค่าคงทนอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบ ถือว่าโคตรดีเลยนะ หาซ่อมไปเลยนะฮะ ค่าซ่อมก็แพงนิดหนึ่งนะ ใช้ถึงสี่ร้อยเลย โอเค กลับมา เอามาเก็บต่อ เออ damage เป็นรองแค่ดาบนะครับ เพราะว่าดาบของพี่นั้น damage เบามากเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับประโยชน์ของเจ้าฟินนะฮะ ก็ นี่มันเขี้ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้อง เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปลงถ้ำลาวาก่อนดีกว่าฮะ ก่อนจะปิดคลิป <laughs> ไหนๆมาแล้วอ่ะอือ จะให้แบบมาฟาร์มฟินโชว์อย่างเดียวมันก็กระไรอยู่เฮ้ยโหบ้านน้อง ยี่สิบสี่ happy เขาทำสวยนะเขาทาทรงทาสีด้วยเฮ้ยก็มีไฟด้วย โอ้โหดูดิ ทำสวยวะ ทำสวยเลยอ่ะโอ้เขาตกแต่งสวยเลยนะเนี่ย ของน้องยี่สิบสี่ happy นะครับ นี่นะ บ้านเขานะ สวยนะ พี่บอกเลยบ้านเขาสวยนะ มีเสือมีแองกิโล มีตัวทำปุ๋ย บ้านเขาสวยอะ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อประตูไม่มี โอ้บ้านเขาสวยนะครับ เห็นปะ มีไฟด้วย มีด่านฟ้าด้วย เฮ้ย ดูดิ สวยเลยนะครับ อืม ดูตรงตู้ดิ โอ้โห ไฟเขาสวยมากอะ่ะ เออ น้องเขาไอเดียดีนะ ในการแบบทำบ้านให้เป็น เออ สีสันนะฮะ สวยนะเฮ้ยบ้านน้องเขาสวยนะ สวยเลยแหละ อือ เดี๋ยวถ้าระวังทรัพยากรได้เราก็จะทำให้เหมือนเขานะ <laughs> เราก็จะทำให้บ้านเราสวยบ้างนะ ส่วนนี้เป็นบ้านของดุกดุยนะฮะ อ่า ส่วนนี้เป็นบ้านคนจีนนะฮะ เพื่อนบ้านพี่เอง อ่า เหมือนเขาก็ยังเข้าอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถ้ำลาวากันดีกว่าฮะ ว่าแต่ไอ้สไปโนตัวเมื่อกี้ไปไหนละ เวลแปดสิบ คือพี่จะจัดการมันฮะ ฆ่ามัน นี่นี่ตัวนี้ เพราะว่าให้อ่าตัวที่มันเลเวลเยอะกว่านี้เกิดไงน้อง เราจะฆ่าตัวนี้ไปเลเวลมันน้อย นี่แน่ นี่แน่จัดการ อืม นี่แน่ เรียบร้อย อืม ฟาร์ม คือ อืม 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 คือหลักๆนะครับ พี่จะไม่ค่อยตัดคลิปนะฮะ เวลาลงคลิปเนาะ เพราะว่าพี่อยากให้เป็นอ่าเนื้อเรื่องของพี่ไปนะฮะ เพราะว่าการเอาชีวิตรอดของพี่นั้น จะต้องแบบ standard แล้วก็ไปแบบ แนวทางนะฮะ ไปเป็นแนวทางให้กับน้องๆคนไหนที่แบบอยากจะแบบ อ่าใช้แบบชีวิตในแนวทางเดียวกับพี่ก็จะได้แบบ รู้เห็นแล้วก็ อ่าไปในแนวทางเดียวกันไง ตอนนี้พี่เลเวลเท่าไหร่วะอุ้ยแปดสิบสี่ว่ะ อีกสองเลเวลเราก็จับกิฟฟินได้แล้วน้อง แต่ว่าพี่ไม่รอให้ถึงขนาดนั้นหรอกเออเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่มีอ่าเจ็ดสิบ amber แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ พอได้ร้อย amber เนาะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็อ่าจะไปจับเจ้ากิฟฟินนะฮะเฮ้ยอีกหน่อยน้องไม่นานฮะ พี่จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็จับกิฟฟินนะครับ เพราะว่าพี่ต้องการตัวที่มันเลเวลสูงๆเนาะ เอ้าป้อมปืนตรงนี้พังไปแล้วนะ เนี่ย สำหรับป้อมปืนที่มันพังก็แปลว่าเจ้าของเจ้าของป้อมปืนอ่ะเขาไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ แล้วมันก็จะพังเองนะ ทรัพยากรเหล่านั้นนะ ก็เหมือนกับไดโนเสาร์นะครับ ที่เราไปเจอเนาะตามพื้นที่ต่างๆอ่ะ เวลาเจ้าของบ้านเขาไม่มา มันก็จะ พังไปเองเลยนะฮะสำหรับอ่าบ้านนะฮะ น้องๆคนไหนที่แบบมีเวลาว่างก็สามารถบินไปเช็คบ้านนู้นบ้านนี้ได้นะครับ บางทีก็ มีไดโนเสาร์ตายนะฮะ เราก็สามารถเอาอานมาใช้ต่อได้นะ ซึ่งพี่ก็ใช้วิธีนี้บ่อยนะครับ ในการที่เอาอานนะครับมาใช้นะ เพราะว่าเลเวลเราบางทีอ่ะเรายังไม่ถึงไง เลเวลคนอื่นมันสูงกว่าใช่ปะล่ะ เขาก็ไป ฟาร์มของมาเยอะๆ แล้วเขาก็ไม่ได้เล่นน่ะ พอไดโนเสาร์เขาตายแล้วก็เอาอานเขามาใช้แทนไง คือดีกว่าไปปล่อยทิ้งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง เฮ้ย ทาเปเทค ของคนจีน อ๋อ มันมีเจ้าของด้วย มีคนอยู่ อ๋อ มันมีเจ้าของมันด้วยน้อง เขาทำอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ เฮ้ยู มองอะไรยู <laughs> เขามองอะไรวะ เดี๋ยวเราทักทายเขาหน่อย เฮ้ ไปลงถ้ำกันไหมเพื่อน เหมือนเขาจะไม่อยู่นะฮะ มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคอะไม่สนใจเราไปลงถ้ำของเราดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเอาเนื้อนะครับ ออกมาด้วยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอของเก็บไว้ในตัวเจ้า นกอาเจนก่อน เอาละ แล้วพี่ก็จะไปแค่นี้นะฮะ ไปกันเลยฮะ เพราะว่าค่าทนร้อนของพี่นั้นพอนะครับ เพราะพี่ใส่กางเกงของ อ่า กางเกงชุดกิริสูตรนะฮะ มันมีค่าทนร้อนนั่นเอง ดังนั้นพี่ก็ไม่กลัวนะฮะ ในการลงมานะว่าจะร้อน เออว่าแต่มันก็ร้อนอะแต่ก็ร้อนไม่มาก เพราะว่าพี่มี ไอ้ผลไม้เพิ่มน้ำอยู่เนาะ เอาเฮ้ย เอา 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 อ๋อ มันไดโนเสาร์ของคนอื่นนี่ว่าเขาจับไว้ เนี่ย มันมีเจ้าของนะเนี่ย ไอ้ไดโนเสาร์พวกเนี้ย มันอยู่กันเป็นฝูงเลยอะ <laughs> เฮ้ย เหมือนมีคนมาเทมไว้นะฮะ อืม เหมือนมีคนมาเทมไว้นะครับน้องๆ โอ้โห เหมือนไดโนเสาร์ในนี้มันปั่นป่วนแปลกๆป่ะ อืม อืม เอ๊ะ พี่ว่ามันแปลกๆนะ หรือว่ามีคนลงมาฟาร์มอะ ก็อาจเป็นไปได้นะฮะ เฮ้ย เอ้า อยู่ดีพี่ตกลาวา ตาย โอ้ แล้วของพี่หายหมดเลย โอ้โห ธนงธนู โอ้ย เสื้อผงเสื้อผ้าดีๆพี่ หัวร้อนเลย โอ้โห fail เลย เฮ้ย จะไปลงถ้ำแล้ว warp ตกลาวา เกินไป โอ้โห หัวร้อนเลย โอ้ย เหลือแต่ตัวเปล่าเลยทีนี้ โอ้ย ก็เป็นว่า อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ตึงเลยทีเดียว โอ้ย มัน โอ้โห แล้วตกลาวาน้องไม่ได้ ไม่สามารถเอาของคืนมาได้เลยนะครับ บอกเลย ถ้ากับว่าของที่พี่มีไม่ว่าจะเป็นปืนธนู สูญหายแบบฟรีๆกันเลยทีเดียว โอ้ย ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ คือหัวร้อนจะจัดเลยตอนนี้ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยดันวาร์ปตกลาวา โคตรเซ็ง เฮ้ย โอเคครับน้องๆ ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เรามาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ part นี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ มันเกิดเรื่องแบบไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้แบบ เซ็งมาก บอกเลย เซ็งจริง เฮ้ย ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะ เฮ้ย เรามาเจอกันใหม่นะครับ part หน้า part นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ พี่ขออนุญาตไปฟาร์มหาของก่อน โอ้โห ของหายหมดเลย โคตรเซ็ง แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ